เริ่มต้นด้วยความตื่นเต้นที่ยากจะบรรยายได้ ในโลกของนาฬิกาฟุ่มเฟือยที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์และศิลปะอันลึกซึ้ง PRÉCIEUX ได้เปิดตัวแบรนด์ CARL SUCHY SÖHNE จากเมืองหลวงแห่งดนตรีและสถาปัตยกรรมอย่างกรุงเวียนนาในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนี่คือโอกาสหายากที่จะได้สัมผัสกับตำนานแห่งเวลาที่ไม่เพียงแต่แสดงถึงความหรูหราแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการรักษามรดกวัฒนธรรมที่เก่าแก่ยาวนานมาเป็นศตวรรษและเพื่อให้คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นลองนึกภาพว่าเรากำลังพูดถึงแบรนด์ที่เคยเป็นพาดหัวข่าวในหมู่นักสะสมระดับ โลกด้วยจิตวิญญาณที่ผูกพันกับราชสำนักและประวัติศาสตร์ยาวนานแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป PRÉCIEUX Thailand ซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายนาฬิกาอิสระชั้นนำหมายถึงนาฬิกาที่ผลิตโดยแบรนด์ที่ไม่ได้ถูกครอบครองโดยกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ทำให้แต่ละเรือนมีความเฉพาะตัวและมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นได้จัดงานเปิดตัวพิเศษอย่าง Exclusive Launch สำหรับนาฬิกา CARL SUCHY SÖHNE ที่สถานที่หรูหราแห่งเซ็นทรัล Chidlom ชั้นหนึ่งในส่วนของ Personal Shoppers Week ที่นี่ไม่ใช่แค่การจัดแสดงแต่เป็นการเชิญชวนให้ทุกคนสัมผัสประสบการณ์ระดับบุคคลสำคัญโดยมีแขก วี ไอ พี และผู้สื่อข่าวมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนักสูบคอ ว่าว่ามืออาชีพคงรู้ว่าการได้เห็น ซี อี โอ ของแบรนด์มาบินตรงจากต่างประเทศนั้นหาได้ยากนัก แต่ในงานนี้เรามีมิสเตอร์มาเซลกับผู้บริหารระดับสูงของ PRÉCIEUX รวมถึงคุณรวิทย์เหตานุรักษ์ผู้ร่วมบริหารที่คอยต้อนรับแขกผู้มีเกียรติอย่างอบอุ่นนอกจากนี้ดรโรเบิร์ตพังเคินโฮเฟอร์ผู้เป็น ซี อี โอ ของ CARL SUCHY SÖHNE เองก็บินมาโดยเฉพาะเพื่อร่วมงานไม่เพียงเท่านั้นยังได้ท่านเอกอัครราชทูตออสเตรียประจำประเทศไทยวิเฮมเอ็ม ดองโคที่ปรึกษาฝ่ายพาณิชย์ไมเคิลฟรีเดลและคุณสิริพรลิจุติภูมิจากเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์มาร่วมให้ เกียรติโดยมีณภัทร ณัฐนนท์เป็นพิธีกรที่ทำให้บรรยากาศเริงรื่นยิ่งขึ้น ในช่วงเริ่มต้นของงานมิสเตอร์มาเซลก็ได้กล่าวต้อนรับอย่างเป็นมิตรและเชิญดรโรเบิร์ตพังเคินโฮเฟอร์เล่าถึงความเป็นมาของแบรนด์ CARL SUCHY SÖHNE ซึ่งก่อตั้งขึ้นในช่วงจักรวรรดิออสเตรียฮังการีอันยิ่งใหญ่และเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ผลิตนาฬิกาประจำราชสำนักมาแล้วกว่า สองร้อย ปีเพื่อให้คุณเข้าใจภาพมากขึ้นลองนึกถึงว่าตระกูลซูเคไม่เพียงแต่สร้างนาฬิกาที่หรูหราแต่ผลงานของพวกเขายังคงถูกเก็บรักษาและจัดแสดงอยู่ที่ชอนบรันพาเลซซึ่งเป็นพระราชวังที่มีชื่อเสียงในกรุงเวียนนาและเอกสารเก่าแก่ยังยืนยันว่าช่างนาน กิกาชื่อดังอย่างคาซุเคเคยเป็นผู้รับใช้ราชสำนักอย่างใกล้ชิดนี่คือส่วนที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างนาฬิกาเหล่านี้กับประวัติศาสตร์ยุโรปที่หลายคนอาจไม่รู้จักในรายละเอียด ดรโรเบิร์ตพังเคินโฮเฟอร์เองก็ได้อธิบายถึงหัวใจของแบรนด์อย่างน่าสนใจว่าจิตวิญญาณแห่งเวียนนาคือแก่นแท้ของทุกเรือนนาฬิกาซึ่งสะท้อนถึงความประณีตสง่างามและความเที่ยงตรงในแบบงานฝีมือดั้งเดิมของเมืองเวียนนาพวกเขาพยายามฟื้นฟูศิลปะแห่งเวลาที่แท้จริง โดยได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมอันงดงามและบรรยากาศโรแมนติกของกรุงเวียนนาเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นลองคิดถึงสถาปัตยกรรมแบบบาโรกที่ประดับประดาเมืองนั้นนั่นแหละคือแรงบันดาลใจที่ทำให้นาฬิกาเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องวัดเวลาแต่เป็นงานศิลปะที่เล่าเร อึ่งราว ภายในงานด็อกเตอร์โรเบิร์ตได้นำเสนอนาฬิกาพกโบราณสองเรือนจากพิพิธภัณฑ์มาจัดแสดงอย่างพิเศษ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเรือนที่คล้ายคลึงกับนาฬิกาของซิกมุนด์ฟรอยด์ผู้คิดปรัชญาชื่อดัง ภาพนี้สร้างความตื่นตาตื่นใจและสนทนาให้แก่แขกทุกคนไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความเก่าแก่แต่ยังเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าบรรดานาฬิกาเหล่านี้เคยสัมผัสกับมือของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์แต่เดี๋ยวนี้นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้งบางคนอาจโต้แย้งว่าการเก็บรักษามรดกเช่นนี้มีค่าเพียงใดในยุคที่เทคโนโลยีสมาร์ทวอทช์ครองโลก มันเป็นการสา นียเวลาและเงินหรือเป็นการรักษาความงามทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การสนับสนุน เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในภายหลัง ส่วนไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ของงานคือการนำเสนอรุ่น Belvedere นาฬิกาออโตเมติกสไตล์สปอร์ตที่มาพร้อมกับ Rotating Window Date หรือหน้าต่างวันที่ที่หมุนเปลี่ยนตำแหน่งทุกวันทำให้หน้าปัดดูสดใหม่ และไม่ซ้ำใครทุกครั้งที่มอง และเพื่อให้เห็นรายละเอียดที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้นด้านหลังโรเตอร์ทองคำยังแกะสลักพระราชวัง Belvedere ในระดับไมโครที่ละเอียดราวกับงานศิลปะชั้นครูลายสายนาฬิกายังได้รับแรงบันดาลใจจากตราประจำราชวงศ์ออสเตรียทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่เป็นเครื่องมือเล่าเรื่องราวแห่งราชวงศ์ นอกเหนือจาก Belvedere แล้ว CARL SUCHY SÖHNE ยังผลิต Table Clock ที่ทำมือแบบดั้งเดิมโดยผลิตจำกัดเพียง ห้า เรือนต่อรุ่นเท่านั้นสามารถสำรองพลังงานได้นานถึง แปด วัน และที่น่าสนใจคือเป็นนาฬิกาออสเตรียแท้ที่ผลิตขึ้นใหม่หลังจากห่างหายไปกว่าศตวรรษตัวอย่างเช่นลองนึกถึงว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนาฬิกาแบบนี้แทบจะสูญหายแต่การฟื้นฟูนี้ทำให้มันกลายเป็นของสะสมที่หายากและมีมูลค่าสูง การเปิดตัว CARL SUCHY SÖHNE ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จอย่างสูงแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ PRÉCIEUX Thailand ในการเลือกสรรนาฬิกาอิสระที่มีคุณภาพเยี่ยมพร้อมกับเรื่องราวและเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใครเพื่อมอบประสบการณ์พิเศษที่เหนือกว่าการซื้อขายปกติให้กับนักสะสมชาวไทยเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองคิดถึงว่าการมีนาฬิกาเช่นนี้ในคอลเลกชันไม่ใช่แค่การลงทุนแต่เป็นการได้ครอบครองชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่ยังคงพูดได้ และนี่คือจุดที่เราต้องการให้คุณคิดต่อในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่อุปกรณ์ดั้งเดิมเราควรค่าแก่การรักษามรดกเช่นนาฬิกาเหล่านี้หรือไม่มันเป็นการยึดติดกับอดีตที่ไร้ประโยชน์หรือเป็นการรักษาความงามและความคิดสร้างสรรค์ที่โลกสมัยใหม่ขาดหายไป คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการจ่ายเงินจำนวนมหาศาลสำหรับนาฬิกาเหล่านี้แทนที่จะใช้เงินซื้อสมาร์ทวอทช์ที่ใช้งานได้หลากหลาย บอกเล่าความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิ เราชื่นชอบที่จะได้แลกเปลี่ยนไอเดียและอาจจะพบว่ามีมุมมองที่น่าสนใจที่เรายังไม่คิดถึง หนึ่งสแลชแปด